ดูเสื้อออกเสื้อออก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่งานแล้วนะคะ แดดอ่อนแล้วก็เลยพาอลิสว้ายอลิสเร็วเร็วเร็วเดิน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 มดแดงไฟมดแดงไฟ ไปหา พ่อมอส พ่อมอสอยู่ไหน นี่คือข้างบนแล้ว นี่ กำลังเตรียมสถานที่นะคะ พ่อมอสอยู่ไหน ไปไหนล่ะอลิสมานี่เร็ว อ้าว พ่ออยู่นู่นอลิสพ่ออยู่นู่น เดินลงไป ไปเร็ว ว้าวอลิส นี่นะคะ เดี๋ยวเขาเตะอลิสระวังนะลูก ลงได้ไหมก้าวทีละขั้น โอเค เอ้ยเอ้ย <laughs> เก่งมาก เก่งมาก ดูพ่ออยู่ข้างบนหนู <laughs> มาเร็ว มานี่ มานี่ป๊าป๊าอยู่นี่ เออคายอ้อ ใช่ค่ะคายอ้อ เอาสวัสดีค่ะลิสสวัสดีค่ะ พี่เกมก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> มาเร็ว ป๊าป๊าอยู่ข้างบนหนู เราจะขึ้นยังไงอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พี่เต้ยลูกอยู่นู่นอลิสรออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่เดินขึ้นไปก่อน รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมารับ โอเคไหม โอเค อยู่ตรงนี้นะ <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแม่มารับ เดี๋ยวแม่มารับ
เอ้า ไฟลาเตอร์บอกเขาเดี๋ยว
บ่ ไฟลาเตอร์
บันไดมันสูง มันเดินขึ้นเองไม่ได้ค่ะลูกวันนี้น่ะ โอ้ ทำไรอ่ะ
กำลังเซตระบบ
พูดด้วยหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ๊ยสวัสดีค่ะ
นี่ครับได้ความร่วมมือจากอินดี้ซาวอุบลนะครับโดยพี่อาร์มพี่น้องอาจจะคุ้นเคยหน้าตาดี
อ่า อืม
ก็คือคนที่ทำระบบจูนระบบให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
นะครับ ทั้งสองฤดูกาล นะครับ
สวัสดีค่ะก่อนลูก อืม
อันนี้เป็นเครื่องเสียง ของพี่อาร์มเองเลย
อืม
ใช้แบรนด์ VL ทั้งเซ็
ครับ
อืม
ตนะครับ
สวัสดีครับหนึ่งสอง
VL เนี่ยถือว่าเป็นตู้ในใจในดวงใจ
เช็คสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ
นะครับ ได้ยินสีเนี่ยเว้ย
เช็คหนึ่งสอง
เมื่อคืนมันบ่ได้ยินจังซี่ไหม
เมื่อคืนมันเราอยู่ตรงกลางพอดีเลย
อืม
อาจารย์แบงค์จะพาทำมอนิเตอร์
สวัสดีครับ
เอาขอเนี้ยตัวหนึ่ง
โอเคครับ จะร้องเพลงใช่ไหม
เช็ค one two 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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ one two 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 เช็ค one two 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
อลินไม่ยอม
สวัสดีครับ
อลินไม่ยอมไปทายลูก
สวัสดีครับ one two เช็ค one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ one two two เช็ค one two two สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ one two two
แม่ ถาข้างล่างด้วยแม่ไปหา
เช็ค one two two
หนูพูดกับกล้องไง
เช็ค one two two
เดี๋ยวแม่ไปรับรอแป๊บนึง โอเครอแป๊บนึงนะ
เช็ค one
อะไรนะ
เช็ค one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ one two
อ๋อเดี๋ยวมัน ตกเหรอคะโอเคโอเคเดี๋ยว
เช็ค one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ one two
แม่ไปรับนะ รอแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวไปรับ อย่าขึ้นมาเองมันจะตก โอเคโอเคเดี๋ยวลงไปรับ
เช็ค one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
one two เช็ค one two two สวัสดีครับ
<laughs> เนี่ยค่ะ
เช็ค one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ one two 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 เช็ค
อาจารย์อาร์มกับอาจารย์มอนนะคะก็ กำลัง
one two two สวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็คระบบนะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่ลงไปแป๊บนึง
เช็ค one two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ one two
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วแม่ลงมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกใช่ค่ะ โอ้ตกเลือดไหลเลยเก่งมากเออ เออใครอ้อ ฮะ ฮะ
พอครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่มาเช็ดปากก่อนเร็วปากเลอะ ปากเลอะมากเลย อลินมานี่แล้วเอาทิชชู่ก่อน แป๊บนึงนะคะพี่ดอก เอาทิชชู่ให้เพื่อนกัน อ่ะลูกนะ โอ้ย ไหนแม่เช็ดให้ก่อน โอ้ย เป็นเขือบไปเลย กินยังไงให้มันเลอะขนาดนี้ โอเคเรียบร้อย มันเลอะ
หาป้าป่าปะ ไปไหม
<laughs>
หาป้าป่าปะ
จ้ะเพิ่นกำลังเช็คซาวด์นะคะ หมดยัง หมดยัง ไปไหน ระวัง ฮะ ไปไหน อะไรนะคะ อ๋อ ดูใครอ้อ ค่ะ วันที่15งานกาลานะคะ เดอะมอลล์บางกะปิ อะไร ระวังมดนะ 7 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ พี่น้องทุกคน ทุกโรงภาพยนตร์เลยอย่าลืมไปเบิ่งกันนะคะคายอ้อ เอาพัดลมไหม นะคะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งกันมื้อแลงค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ